สวัสดีสูเขามา วันนี้เฮาได้ไก่ปู้แดงหัวเขียว 12 เดือนมาสอง ถ้าถามว่าไหนละไก่ ไก่ปู้แดงหัวเขียวคืออะไร มันก็คือนี่เลยสูเขา 12 เดือนหรือว่าปี๋ ปี๋กล้วยนั่นเองนั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ คนเหนือ คนเมียง คนบ่าเก่าเปิ้นว่ากั๋นจะอั้นอี้นะ <laughs> และในวันนี้เฮาก็จะปาสูเขามาแป๋งแก๋งปีใส่แคบหมูต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเน่อ ก่อนอื่นเลยนะ เริ่มแรกเฮาก็จะต้องมีวัตถุดิบมันก่อนเลยนะจ๊ะ ดิบของแต๊เลย เดี๋ยวเฮาจะปาสูเขาไปเก็บนะ ตี้หันเด็ดๆ เก็บๆ นี่ก็คือใบผักแคหรือว่าใบชะพลูอี้นะ ตี้สูเขาฮู้จักกั๋นนั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขาดบ่ได้เลยนะ ต่อด้วยไก่ปู้แดงหัวเขียว 12 เดือน หรือว่าปี๋กล้วยของเฮาอี้นะ บะเขือขี้จ่ม วงเล็บมะเขือเทศ หอมขาว หอมแดง พริกสด ข่า ต้นหอมและหอมป้อมนะจ๊ะ เอาไปล้างทำความสะอาดหื้อเรียบร้อยเน่อ จากนั้นก็หื้อสูเขาไปต๋ำพริกแก๋งพริกเครื่องมันก่อนนะ ใส่ข่าและหอมขาวลงไป ต๋ำ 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 ต๋ำหื้อมันแหลก ตามด้วยกะปิ กะปิแก๋งบ้านๆ เลยสูเขา พร้อมด้วยพริกสด พริกเขียว พริกแดง ก็ใส่ลงไป ใผมักเผ็ดก็ใส่ไปนักๆ ได้ แต่ว่าตั๋วเฮานั้นบ่มักเต้าใดก็ใส่แค่นี้ก็ปอนะจ๊ะ ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นนะจ๊ะ ก้อยๆ ต๋ำไปก็ได้ เดี๋ยวพริกมันจะกระเด็นเข้าต๋านะจ๊ะ บอกแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าเฮาบ่บอก <laughs> อู้เล่น พอมันเริ่มแหลกดีแล้วนะ ก็หื้อสูเขาใส่หอมแดงลงไปสักหกเจ็ดหัว ต่อด้วยห้าโหม่ หรือว่าปลาร้าสับนั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ อี้นะ ซื้อได้ต๋ามกาดต๋ามร้านค้าทั่วไปเลย พอทุกอย่างมันแหลกเข้ากั๋นดีแล้ว ก็หื้อสูเขาตักน้ำพริกเครื่องแก๋งของเฮาใส่ลงไปในหม้อแก๋ง แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปในครกหั้น ล่องแล่งล่องแล่ง This is a ล่องแล่ง สูเขาฮู้จักล่องแล่งก่ออี้นะ <laughs> โคเลโคเลเน่อ เทลงไปแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อแก๋งหั้น เตรียมน้ำเป๊ล่าหรือว่าน้ำเปล่าอี้นะ ลงไปสักเล็กน้อย เปิดเต๋าแล้วก็ปิดฝารอมันฮ้อนเนาะ และในระหว่างตี้รอน้ำแก๋งมันฮ้อนนั้น เฮาก็จะต้องไปคั่วไก่ปู้แดงหัวเขียวของเฮาก่อนนะจ๊ะ ด้วยก๋านตี้เฮาจะต้องแกะเปลือกสีแดงๆ ของมันออกหื้อมันหมดก่อนนะ จ๋นมันขาวโจ๊ะโพะโพะอย่างขาขาวแม่สาวน้อยหั้นอี้นะ <laughs> อู้เล่น แล้วก็หั่นเป๋นติ่นๆ เน่อ ใผจะหั่นเป๋นแนวตั้งแนวนอน ก็ว่าจะเป๋นขบเป๋นคาบ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตั๋วของใผของมันเลยนะจ๊ะ บ่ว่ากั๋น จากนั้นสูเขาหันก่อ ไอ้ตี้เป๋นใยๆ เหนียวๆ เนี่ย มันบ่ใจ้กาวหรือว่าใยแมงมุมสไปเดอร์แมนนะจ๊ะ มันคือนี่เลยสูเขา ยางของปี๋กล้วยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสูเขาก็จะต้องมีน้ำเปล่าใส่เกลือหรือว่าน้ำมะนาวลงไปตวยนิดหน่อยอี้นะ แล้วก็เอาปี๋กล้วยตี้หั่นแล้วลงไป เปื้อบ่หื้อมันเศร้าอี้นะ เศร้าคืออะไร เศร้าก็คือว่าเดี๋ยวปี๋มันจะดำคือลึคือละอี้นะ ดำคือลึคือละคืออะไร เฮาก็บ่ฮู้จะว่าจะตอบจาใดแล้วเนาะ จากนั้นเฮาก็จะต้องแกะปี๋ออกมาเป๋นชิ้นๆ ต๋ามตี้หันเลยนะจ๊ะ แจ้ในน้ำเกลือหรือว่าน้ำมะนาวทิ้งไว้สักพัก แล้วก็ไปผ่อน้ำในหม้อแก๋งของเฮาก่อนนะจ๊ะ ว่ามันฮ้อนหรือว่ามันเดือดหรือยัง ถ้ามันเดือดตะลุ่มตะลุ่มผ่ออย่างขุมนรกแล้วก็หื้อสูเขาหักแคบหมูใส่ลงไป ตี้หันอยู่นี่มันคือแคบหมูนะ บ่ใจ้หมูกรอบ <laughs> มันเป๋นแคบหมูติดมันแบบโบราณเลยนะ มันคือแคบหมูโบราณตี้ทำมาจากหนังหมูสดนะจ๊ะ มันจะหอมและลำเป๋นพิเศษหน้อย ใผบ่เกยกิ๋นก็ไปหามาลองกิ๋นเน่อ กิ๋นกับข้าวอุ่นๆ อี้นะก็เข้าท่าลำขนาด ลองแล้วจะติดใจ๋ ใส่เข้าไปเลยนักๆ อี้นะ ใส่หื้อมันหมดมันเสี้ยงเลย แล้วก็ปิดฝาอ่อมไป ไฟอ่อนๆ ใจ๋เย็นๆ ใจ๋เย็นๆ รอหื้อแคบหมูมันเปื่อยมันนุ่มนะจ๊ะ พอแคบหมูมันเปื่อยมันนุ่มดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็หื้อสูเขาใส่ปี๋ก้วยลงไปนะ ใส่ลงไปเลย บ่ต้องกั๋วว่ามันจะล้นหม้อ เพราะกำเดียวมันก็จะยอบอี้นะ สูเขารู้จักยอบหรือเปล่าอี้นะ โคเลโคเลหื้อเข้ากั๋น รอปี๋ก้วยมันสุกสักเล็กน้อย ก็หื้อสูเขาใส่มะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศลงไปนะ ใผมักเก็มก็สามารถเติมน้ำป๋าต๋าหมาดำ หรือว่ารสดีต๋ายายมีขายหอยใส่ลงไปได้บ่ว่ากั๋น ใผบ่มักก็บ่ต้องใส่ เพราะทุกอย่างมันได้ตี้แล้ว แคบหมูมันเปื่อยแล้ว ปี๋มันสุกดีแล้ว ก็นี่เลยขั้นตอนสุดท้าย หื้อสูเขาใส่ผักแค ต้นหอมและผักป้อมลงไป ในขั้นตอนนี้นะ อันตี้จริงมันจะต้องมีผักละหรือว่าชะอมอี้นะ ตี้สูเขารู้จักกั๋นนั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ อี้นะ ใส่ลงไปตวย แต่ว่าวันนี้เฮาบ่มี เฮาก็เลยบ่ได้ใส่นะ ใส่ต๋ามตี้หันเลยนะจ๊ะ ใผมีก็ใส่ ใผบ่มีก็บ่ต้องใส่ ก็แล้วแต่เนาะ อันเฮาจะไปฮ้องว่าครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเยียะหยังเนาะ <laughs> อู้เล่น อู้ไปอู้มาแก๋งปี๋ใส่แคบหมูสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดของเฮาก็เสร็จแล้วเนาะ หน้าต๋าก็ธรรมดาบ้านๆ เลย บ่ได้มีหยังยุ่งยาก แต่ว่าอร่อยจัดจ้านแน่นอน กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ ซดแล้วคล่องคอ รสชาติเผ็ดๆ เก็มๆ หอมหวาน แคบหมูและตั๋วปี๋เข้ากั๋นดีขนาดอี้นะ แต่ถ้าใผบ่มักแคบหมูก็สามารถใส่กระดูกหมูหรือว่าซี่โครงหมูก็ได้เหมือนกั๋นนะจ๊ะ แก๋งเหมือนเดียวกั๋น แต่ว่ารสชาติก็แล้วแต่ความชอบความมักของแต่ละคนเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ปากใผปากมัน ลิ้นใผลิ้นมันเนาะ ปากนักละวันนี้ ตักแก๋งปี๋ใส่ถ้วยแล้วก็ได้เวลาตี้ลอยคอและรอคอย ได้เวลาหยอกกะ ปากนักแต๊บ่ได้น้อยนี่นะ เอ้า ว่าแล้วก็หยอกกะ หยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ